ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างสองที่เนี่ยอ่ะเพื่อนๆที่บางคนที่ไม่ใช้ซอสแตกซิกอย่างน้อยๆต้องมีสลามอะลัยกุม สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆผมมุสลิมเยอะเพื่อนๆที่สนใจซอสแตกซิกเยอะนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ว่าอยู่สิงคโปร์มาเลเซียครับเป็น เอฟ ซี ของผมเยอะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเรา ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับตอนนี้เพื่อนๆที่ติดตามว่าเอ้ยคุณเต๋าเมื่อไหร่มันจะมีฮาลาลบ้างตอนนี้มีแล้วครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับฮาลาลได้เรียบร้อยแล้วมีทั้งฮาลาลมีทั้ง จี เอ็ม พี มีทั้งอย. ครับทุกอย่างมีหมดแล้วตอนนี้เราสามารถขายได้ทั่วโลกแล้วเพื่อนๆครับเพื่อนๆเป็นมุสลิมนะครับเพื่อนๆสามารถกินได้โดยสนิทใจแล้วอ่ะโอเคเวลาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวผมเคยแนะนำแล้วว่าทำยังไงไปดูในคลิปเต๋าแตกซิกเคยทำหลายรอบแล้วแหละว่าให้ดู ทำยังไงบางคนทำแล้วจนขายดิบขายดีก็มีขายจนมีหลายสาขาแล้วก็มีบางคนยังไม่กล้าลองใช้ครับผมอยากจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าซอสแตกซิกเนี่ยมัน มันทำได้โดยที่ไม่ต้องไปใช้ซอสอย่างอื่นมามาเจือปนมาเลยครับใช้ซอสมันตัวเดียวจบครับผมนะครับผมแล้วลูกค้าติดใจผมเข้ามาหาผมเยอะแยะในร้านครับผมขายดีผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆเอ้าลุกขึ้นมาดูมามาดูวิธีการทำของผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างสองที่เนี่ยอ่ะเพื่อนๆที่บางคนที่ไม่ใช้ซอสแตกซิกอย่างน้อยๆต้องมี เดี๋ยวผมจะดูให้เพราะผมจะให้เพื่อนๆดูครับตัวเนี้ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีคืออะไร น้ำปลาเนี่ยต้องมีแน่นอน <coughs> น้ำปลาครับผมไอตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ เอ่อซีอิ๊วเห็ดหอมครับตัวนี้ เอ่อน้ำมันหอยเนี่ยข้นๆเนี่ยน้ำมันหอยครับอันนี้ซอสถั่วเหลืองผมว่าต้องมีอ่าต้องมีบางคนใช้แม้กระทั่งเหล้าจีนอีก ต่อไปน้ำกระเทียมดองอ่า มีชูรส มีน้ำตาลกรวดมีรสดีบ้างบางคนใส่มีน้ำตาลปี๊บบางคนใส่ครับตรงนี้ยังไงก็ต้องใส่พอใส่เสร็จปุ๊บกว่ากว่ามันจะละลายกว่ามันจะคนเข้ากันกว่ามันจะมิกเข้ากันในหม้อหม้อเดียวผมว่ามันต้องใช้เวลาอยู่แล้วเพราะมันหลายตัวไงครับแน่นอนขาดไปได้ก็อาจจะมีอะไรอ่ะมีรากผักชีมีพริกไทยปั่นให้ละเอียดบางคนก็ไม่ปั่นบางคนก็ทุบๆใส่ไปเลยอ่าก็จะมีพริกไทยแล้วจะมีเครื่องเทศ เครื่องเทศมีอะไรบ้างมีอบเชยมีโป๊ยกั๊กมีลูกกระวานอ่ามีข่าครับใส่ห่อผ้าแล้วก็เอาไปต้มเพื่อที่จะให้มันมีกลิ่นหอมบางคนใส่กระทั่งนี่เลยครับอะไรเขาเรียกว่าอะไรใบเตยครับอ้าวกลับกลายกลับเป็นฝั่งที่ผมทำอยู่ทุกวันแล้วลูกค้าติดใจลูกค้าชอบผมใช้อะไรบ้าง อ่าผมใช้ซอสแตกซิกตัวนี้ตัวเดียวครับมันมี power มีพลังมี คุณภาพที่จะสามารถคุมน้ำซุปให้หม้อหม้อนั้นอยู่โดยที่ใช้ซอสของมันขวดเดียวนี่นะครับเพื่อนๆต่อไปผมก็จะมีเครื่องเทศตัวนี้ เครื่องเทศก็คือเหมือนกันกับตัวนี้แหละครับแต่ผมเอาไปคั่วแล้วไปบดแล้วมันก็จะได้กลิ่นหอม ซึ่งใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาขยี้ขยี้แป๊บเดียวกลิ่นมันจะออกฟุ้งทันทีเลยทั่วหม้อเลยครับที่ขาดไม่ได้ก็คือรากผักชีกับกระเทียมเหมือนกันปั่นให้ละเอียดแล้วก็เทลงไปในหม้อก็มีข่าแก่หน่อยทุบลงไป ตามด้วยพริกไทยครับผมปริมาณการใส่ผมก็มีบอกอยู่แล้วว่าในคลิปผมบอกหลายรอบแล้วนะครับว่าทำยังไงครับนะอ้าวโอเคเพื่อนๆที่สนใจครับ สนใจแล้วก็ ดูในคลิปผมหลายรอบแล้วในคลิปเต๋าแตกซิกหลายรอบแล้วสนใจขายดีครับผมบอกตรงเลยว่าซอสขวดใหญ่ขายดีของเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าไปทำแล้วผมบอกตรงว่าเขาทำแล้วมันจบที่ขวดเดียวไม่ต้องมาใช้อะไรเลยหลายคนใช้แล้วขายดีใช้แล้วติดใจครับบางคนมีหลายสาขาแล้วก็มีครับเพื่อนๆกินได้ด้วยสนิทใจแล้วครับเพื่อนๆมุสลิมครับมีทั้งอย.มีทั้ง จี เอ็ม พี มีทั้งฮาลาลเรียบร้อยแล้วครับโอเคผมมีคลิปดีๆอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมรีบขายของก่อนไม่เข้าใจไงทักมาในเพจเต๋าแตกซิกนะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ